แม่
เพราะว่าคุณทำพิถีพิถัน
พอจะ
แม่มีแค่นี้เองเหรอฮะ
อ่าแล้วแล้วคุณแม่ได้ฟังเพลงในอัลบั้มชุดนี้ครบหรือยังครับ
คุณแม่ฟังเนี่ยเพลงเหมือนจากคุณแม่ฟังเป็นรอบที่สามแม่บอกเพลงนี้เพราะดีนะ
รอบที่สามแล้ว
รอบที่สองคุณแม่ก็พูดพูดอีกแล้วเพลงนี้เพราะดีนะชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชมแม่จำไม่ได้เลยว่าเพลงเดิมนี่ครับ
คุณแม่ไม่ได้หลงลืมแล้วคุณแม่จำแม่นมากแต่เพลงผมเนี่ยคุณแม่ฟังสามครั้งคุณแม่ถามทุกครั้งเพลงนี้ชื่ออะไรอ่ะเพราะดีนะ
ฟังแล้วรู้สึกสดใหม่อยู่ตลอดเวลา
อ่ะประมาณนั้น
สดใหม่ตลอดเวลานะครับ
ก็คุณแม่คุณแม่จริงๆอยู่อเมริกานะครับแล้วก็
ครับ
หลายๆงานที่ใหญ่ๆของผมที่ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานแม่ไม่ได้มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษจริงๆก็ขอบคุณเมื่อกี้พี่ๆ
ครับ ครับ
โบกมือเตือนผมให้พาคุณแม่ขึ้นมาคุณแม่ไม่มีมอง
คุณแม่ โอ้ ไม่ต้องบิ้วที่ได้ว่าจะบิ้วหน่อยคุณแม่เชิญข้างล่างก่อนเลยครับผมนะครับคุณแม่ครับมือคุณแม่นิ่มจริงครับผม คุณแม่น่ารักจริงผมเจอพี่ตู่หลายทียังไม่เคยเจอคุณแม่เลย
ครับผม
นะครับผมอ่ะวันนี้ก็ได้ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วนะฮะได้เห็นความพิเศษของอัลบั้มชุดนี้กันไปแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติขึ้นมาร่วมถ่ายรูปกับพี่ตู่นะครับเซตแรกเนี่ยผมจะขอเชิญท่านแรกก่อนเลยนะฮะคนนี้ก็เป็นนะครับเป็น Executive ค่าย Love Is
ขอโทษครับ
ครับผมมีใครอีกไหมครับผม
ขอโทษครับขอโทษครับ
ได้ครับ
มีคนหนึ่งที่
ครับ
ที่อะไรนะ
ครับผม
มีคนหนึ่งที่
เดี๋ยวใครเอาแจ๊สชวนชื่นมาอยู่ตรงนี้ครับผม
ก่อนก่อนก่อนชวนมาผมมีคนอยากมาขอบคุณเยอะมากๆจริง
ครับ ได้สิครับได้สิครับ
ผมผมนึกไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็มีมาอีก
มีใครอีกบอกเลยพี่ตู่เพราะเราเช่าสถานที่แล้วตอนนี้เราเป็นที่ของเรา
ทีมงานทีมงาน Love Is แล้วก็ บีอีซี
ครับ
Hero Music นะครับที่ช่วยทำให้อัลบั้มนี้เกิดขึ้นทำให้มีงานแบบนี้เกิดขึ้นนะครับขอบคุณมากๆครับ ครับพี่บอย ฮะ กองโจร
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้ให้สองคนนี้เตรียมก่อนครับผมแป๊บนึงนะฮะ
ใช่พี่ผมกำลังจะพูดพี่แหม
คืออะไรครับพี่ตู่คืออะไรครับ
มันจะมาดูหวานเลี่ยนกันบนเวทีนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญมากๆของผมนะครับแล้วก็ช่วยช่วยในใน หลายๆด้านช่วยช่วยจัดการหลายๆเรื่องแล้วก็รวมถึง เป็นกำลังใจหลักของผมเลยขอขอขอบคุณน้องนุชนะครับผม
ไม่เอา
ครับ
เมื่อกี้ที่พี่บอยกระซิบนะครับ
จริงๆจริงๆตัวผมเองผมไม่ได้เป็นนักดนตรี
เออ
สิ่งที่ผมได้มาทั้งหมดผมได้มาจากพี่บอยได้มาจากเพื่อนๆพี่ต๋อง
ครับ
ได้มาจากโปรดิวเซอร์ตัวเองคือผมทำเพลงเนี่ยทำเหมือนคนมั่วทำ
อืม ครูพักรักจำเอาอย่างเงี้ยฮะ
เออ แล้วท้ายที่สุดแล้วบางทีผมนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วผมฟังงานที่ผมทำแล้วผมว่าบางบางงานที่ทำออกไปครึ่งๆกลางๆยังไม่เสร็จสักทีผมรู้สึกท้อ
ครับผม
ว่าเฮ้ย มันจะเป็นไงวะนี่มันทำออกไปแล้วคนก็จะฟังได้เปล่าคนก็จะชอบหรือเปล่า
ครับ
คนหนึ่งที่คอยให้กำลังใจผมแล้วบอกผมว่าพี่ตู่มันดีที่สุดแล้ว ก็คือน้องนุชนะครับ
โอ้โห
ก็ ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอ ไอ เอส ด้วยนะครับ
อ่าครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่
เอ ไอ เอส ครับผมส่งเสียงให้ เอ ไอ เอส หน่อย
สุดยอด มีอะไรไหมครับขอบคุณชั้นสองพรูฟด้วยนะครับผม
ขอบคุณพอแล้วขอบคุณมากครับ
แฟนๆวันนี้มากันเยอะอ่ะเดี๋ยวที่ผมบอกเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยอบอุ่นมากมีแต่คนที่รักพี่ตู่เท่านั้นนะครับท่านแรกนะครับอย่างที่ผมบอกไป Executive นะครับจากค่าย Love Is นะฮะขอเรียนเชิญคุณบอยโกศิยพงศ์ครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you Love is Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่บอย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม Happy birthday นะครับพี่บอยครับ
ขอบคุณมาก
ครับผมอ่ะกันในโอกาสนี้ถ่ายรูปรวมกันเลยดีกว่านะครับสามผู้บริหารใหญ่ของเรารวมถึงพี่ตู่ด้วยดอกสีแม่เอาเป็นอัลบั้มไปแทนดีกว่าไหมอย่างนี้อ่านะครับผมอ่ะลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลยครับแม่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 
ขอบคุณนะครับ ทำเนียนๆเงียบไปครับ ทำเนียนๆเงียบไปนะฮะผมไม่มีอะไรเกิด
เหลืออีกสองคนใช่ไหมฮะพี่แจ๊คโอเคครับ โอเค โอเคครับ เหลืออีกสองคนเท่านั้นนะครับไม่ต้องขอตังค์กันแล้วนะฮะไม่แจกแล้วนะครับ
น้องนะครับน้องทักษิณาปอนะครับ T A K S I N A P O R อยู่ไหมครับ
มีไหมครับ พอไม่แจกตังค์ก็ไม่แสดงตัวแล้ว
อะไรนะไม่เอาเสื้อแต่ตังค์
ไอ้ พูดจาดีๆพูดจาดีผมพี่ตู่ดูแฟนดูแฟนเราอะยังไง
ดูแฟนเราเนอะ
นะ
ดูแฟนเรา แฟนเรา
แฟนเราทั้งคู่นั่นน่ะ
เขามีเยอะไงคนคนนี้เขาแชร์ได้
สองคนโต
เราเป็นขนมปังบางๆสองแผ่น
โอ้โห ทำไมร้านนี้ให้ไส้เยอะจังเลยอ่ะ คนสุดท้ายพี่ตู่คนสุดท้ายไม่มีแจกตังค์แล้วนะอ่าบอกไว้ก่อน พี่แจ๊คครับฝากโหลดด้วยนะครับพี่แจ๊ค
น้องกุ๊กโกโก้นะครับ
กุ๊กโกโก้
กุ๊ก underscore โกโก้อยู่นี่เลยครับโอ้โหยกมือมาจากไกลเลยวิ่งมาจากในห้างจริงด้วย
โอ้โห เฮ้ยไปไหนมา แล้วมาโผล่พอดีมันเจอเลยเหรอ ตอนนี้ทุกคนเก้าคนก่อนหน้านี้ทุกคนก็บริจาคคนละหนึ่งร้อยบาทช่วยกันกุศลด้วยนะ
ครับผม
ครับผมมีหนึ่งร้อย
คนสุดท้ายนี่ต้องบริจาคหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพื่อคืนแม่ผม
แม่บอกโอ้อยู่ดีก็เสียตังค์นะครับคุณแม่
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะบอกพี่ๆสื่อมวลชนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ตู่จะไปให้สัมภาษณ์ด้านล่างนะครับ
ครับผม
สุดท้ายพี่ตู่ครับพี่ตู่ยังมีอะไรค้างคาในใจที่อยากจะพูดกับแฟนๆกับแขกผู้มีเกียรติของเราวันนี้อีกไหมฮะ
ครับ ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับก็วันนี้ขอบคุณทุก
นะครับ